เช้านี้ที่หมอชิ
กรณีของคุณหมอคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับท่านจะโดนเรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปปชเห็นบอกว่าจะสั่งฟ้องนะ
เรื่องราว เรื่องราวนี้คือค่อนข้างละเอียดต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นคุณกายเนี่ยเป็นคนที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดครับคุณกายเชิญครับ
ค่ะ
สิบหก ปีที่ผ่านมาวันนี้ปปช มีมติเป็นเอกฉันท์ยื่นฟ้องคุณหญิงหมอพรทิพย์ครับหลังจากที่อัยการสูงสุดเนี่ยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากว่าพยานหลักฐานไม่พอแต่ปปชบอกจะยื่นฟ้องเองเลยเอาเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพวกผมกายสวิตลีละพงศ์วัฒนานะครับกลายเป็นมหากาพย์เครื่อง GT200 คุณผู้ชมยังจำได้ไหมครับเป็นอุปกรณ์ที่มีการอ้างว่าสามารถที่จะตรวจหาวัตถุระเบิดตรวจหาสารเสพติดได้ครับเนี่ยเป็นภาพครั้งในอดีตสมัยที่คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์เป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ครับเนี่ยอุปกรณ์เครื่องนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศคุ้นเป็นอย่างดีครับลักษณะคล้ายกับ เสาหนวดกุ้งนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับคอยที่จะตรวจหาได้มีแบบเป็นการ์ดเลยต้องการจะตรวจหาสารเสพติดก็เสียบการ์ดลงไปหรือต้องการจะตรวจหาวัตถุระเบิดก็เสียบการ์ดลงไปแล้วก็เดินถือแบบนี้ครับเป็นเสาแบบนี้ที่สุดแล้วจะกลายเป็นเรื่องของค่าโง่ครับคดีค่าโง่ไม้ล้างป่าช้า
อา
เมื่อเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด GT200 หรือว่าเครื่อง Alpha หก คือจะมีเหมือนกับหลายยี่ห้อผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหสมัยนั้นเป็นที่นิยมมากไม่ใช่แค่บ้านเรานะต่างประเทศเองก็มีการสั่งซื้อไปใช้งานด้วยเหมือนกันเมื่อวานนี้นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปชบอกว่าที่ประชุมปปชชุดใหญ่มีมติเอกฉันท์เมื่อวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาเห็นควรสั่งฟ้องแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เมื่อครั้งเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับละเว้นปฏิบัติหน้าที่เรื่องการจัดซื้อเครื่อง GT200 และ Alpha หก จำนวนสี่สัญญาสี่สัญญาด้วยกันระหว่างปี ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ครับก็มีรายละเอียดปลีกย่อยออกมาเลยนี่คือการสั่งฟ้องฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และความผิดทางวินัยร้ายแรงสมัยที่ทางคุณหญิงหมอเนี่ยสั่งซื้อเครื่อง GT200 มีการซื้อสามครั้งจำนวนหกเครื่องครับรวมเป็นเงินหกล้านแปดแสนบาทแล้วก็มีเครื่อง Alpha หก หนึ่งครั้งสองเครื่องเครื่องละ สี่แสนกว่าบาทรวมเป็นเงินเนี่ยแปดแสนกว่าบาทเลยครับคุณผู้ชมปปชบอกว่าการจัดซื้อมีปัญหาโดยการซื้อเครื่อง GT200 ครั้งที่สองจำนวนหนึ่งเครื่องเนี่ยราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทอ่ะคุณผู้ชมสังเกตดูอ้าวทำไมครั้งที่สองแพงกว่าครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สาม เนี่ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สามราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแต่ครั้งที่สองซื้อมาเครื่องละหนึ่งล้านสองแสนบาทแพงกว่า แปดหมื่น บาทไม่มีการตั้งผู้ชำนาญการขึ้นมาพิจารณาด้วยครับอนุมัติเบิกจ่ายไปโดยที่ไม่สามารถใช้งานได้จริงนี่คือการสร้างความเสียหายให้กับภาครัฐครับปปช.ก็เลยชี้มูลความผิดไป แต่อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าหลักฐานเนี่ยไม่พอครับแต่ทางปปชเองสั่งฟ้องเองเลยครับมีมติสั่งฟ้องเองซึ่งทางคุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าเหตุผลของคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ที่สั่งฟ้องคดีนี้เองเนี่ยเป็นไปตามที่เคยชี้มูลความผิดก่อนหน้านี้ครับก็มั่นใจในเรื่องของพยานและหลักฐานเพียงพอที่สามารถเอาผิดได้ส่วนคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็โพสต์ภาพขณะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เขียนข้อความด้วยนะครับ ทราบว่าตอนนี้ถูกปปชมีมติดำเนินคดีเรื่องของ GT200 ทั้งที่อัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องหลายคนตกใจห่วงใยบางคนอาจบูลลี่ถล่มซ้ำต้องขอขอบคุณถือว่าเป็นความคืบหน้าเป็นความชัดเจนและนับว่าใกล้จุดสิ้นสุดของเรื่องหนักๆเสียทีเนี่ยนะครับซึ่งทางเหตุการณ์เรื่องของ GT200 เองคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่หกตุลาคมปีห้าสองที่จังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่อง GT200 นี่แหละครับไปตรวจหาวัตถุระเบิดในรถจักรยานยนต์แต่กลายเป็นว่าใช้การไม่ได้จริงระเบิดขึ้นมาครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ฮะภาพเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับก็เลยเหมือนกับเป็นการยืนยันว่าอุปกรณ์ที่ใช้อย่าง
อ๋อ ค่ะ
GT200 เนี่ยใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือเป็นวัตถุลวงโลกนะครับนะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เมื่อก่อนหน้านี้เองอย่างปีห้าสามก็เคยมีการตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่าใช้งานไม่ได้จริงๆคุณทินคุณปุ้ยคุณผู้ชม
ครับ
ไปทดสอบยี่สิบครั้งบอกตำแหน่งระเบิดที่ถูกต้องเพียงสี่ครั้งเท่านั้นเอง
อ๋อ ฮะ
ก็คือสรุปได้ว่าไม่ต่างอะไรจากการเดาสุ่มครับก็คือใช้การไม่ได้เลยนะฮะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงเลยนะฮะอย่างการซื้อเครื่อง GT200 อย่างอาจารย์เจตเองก็พูดถึงเรื่องนี้มาตลอดว่าเป็นของลวงโลกนะครับซึ่งข้างในไม่มีอะไรเลยมีแค่ลวดครับยังกับเป็นไม้ล้างป่าช้าเท่านั้นเองราคาเครื่องหนึ่ง
ครับ
อืม
เนี่ยเป็นล้านใช่ไหมครับแต่พอแกะดูต้นทุนทุกอย่างไม่ถึงสามร้อยบาทครับ
ค่ะ นี่ไงคุณกาย <chuckles> ค่าโง่จริงใช่ไหมคะ
ค่าโง่ฮะ
ค่ะ
นะแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวตามต่อกันเลย
อ่ะ
ในสนามข่าวเจ็ดสี
ครับ ตามต่อเรื่องนี้เลยนะฮะ
เรื่องนี้เลยต้องมาฟังหน่อยคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
ค่ะ
อ่า
มั่นใจหลักฐานแล้วบอกด้วยนะครับว่าทำไมโดนแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยผู้ใหญ่ไม่เห็นจะถูกดำเนินคดีอะไรเลยคุณหญิงหมอพูดแบบนี้เลยฮะ
ครับ อืม
นี่
อ่า
เช้านี้ที่หมอชิต